แปดร้อยสี่สิบ สอง ญาณที่รู้วิบากของกรรมสมาทานอันเป็นอดีต อนาคต ปัจจุบัน ตามความเป็นจริงโดยฐานะ โดยเหตุ ของพระตถาคตเป็นไฉน พระตถาคตในโลกนี้ย่อมทรงทราบว่า กรรมสมาทานอันเป็นบาปบางอย่าง อันคติสมบัติห้ามไว้ จึงไม่ให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบาปบางอย่าง อันอุปธิสมบัติห้ามไว้ จึงไม่ให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบาปบางอย่าง อันกาลสมบัติห้ามไว้ จึงไม่ให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบาปบางอย่าง อันประโยคะสมบัติห้ามไว้ จึงไม่ให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบาปบางอย่าง อาศัยคติวิบัติ จึงให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบาปบางอย่าง อาศัยอุปธิวิบัติ จึงให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบาปบางอย่าง อาศัยกาลวิบัติจึงให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบาปบางอย่าง อาศัยประโยคะวิบัติจึงให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบุญบางอย่าง อันคติวิบัติห้ามไว้ จึงไม่ให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบุญบางอย่าง อันอุปธิวิบัติห้ามไว้ จึงไม่ให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบุญบางอย่าง อันกาลวิบัติห้ามไว้ จึงไม่ให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบุญบางอย่าง อันประโยคะวิบัติห้ามไว้ จึงไม่ให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบุญบางอย่าง อาศัยคติสมบัติ จึงให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบุญบางอย่าง อาศัยอุปธิสมบัติจึงให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบุญบางอย่าง อาศัยกาลสมบัติจึงให้ผลก็มี กรรมสมาทานอันเป็นบุญบางอย่าง อาศัยประโยคะสมบัติจึงให้ผลก็มี ปัญญากิริยาที่รู้ชัดละถึง ความไม่หลง ความวิจัยธรรม สัมมาทิฏฐิ ในกรรมสมาทานเหล่านั้น อันใดนี้ชื่อว่า ญาณรู้วิบากของกรรมสมาทานอันเป็นอดีต อนาคต ปัจจุบัน ตามความเป็นจริงโดยฐานะ โดยเหตุของพระตถาคต